ยี่สิบ เกมดราก้อนบอลที่ควรหามาเล่น ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนๆดราก้อนบอลกันทุกคนด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงการ์ตูนระดับตำนานอย่างดราก้อนบอลแล้วนะครับ ที่ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่เริ่มต้นเรื่องราวของเด็กชายมีหางผู้ครอบครองลูกแก้วมังกรที่สามารถขอพรอะไรก็ได้เมื่อรวบรวมได้ครบเจ็ดลูก ที่เริ่มต้นเรื่องราวจากการ์ตูนเด็กๆเน้นความเฮฮาจนกลายเป็นการ์ตูนต่อสู้ระดับจักรวาลที่ไปต่อสู้กันตามดวงดาวต่างๆ จนถึงตอนนี้เรื่องราวของดราก้อนบอลก็ได้ก้าวข้ามจากการต่อสู้ในโลกปกติ กระโดดข้ามไปต่อสู้กันกับจักรวาลอื่นๆเลยนะครับ ส่วนตัวของโงกุนของเรานั้นนะครับ ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ และแน่นอนว่านอกจากการ์ตูนที่สนุกและได้รับความนิยมแล้ว ก็ยังมีวิดีโอเกมที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับ และวันนี้นะครับ เราก็เลยมารวบรวม ยี่สิบ เกมดราก้อนบอลตั้งแต่อดีตที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันนะครับ จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ดราก้อนบอลดราก้อนไดกินโยเริ่มต้นเกมที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเกมดราก้อนบอลดราก้อนไดกินโยนะครับ คือเกมดราก้อนบอลบนเครื่องคอนโซลเกมแรกที่ถูกวางจำหน่ายให้แฟนๆได้เล่นกันในปี หนึ่งเก้าแปดหก หรือ สอง ปีหลังจากการ์ตูนดราก้อนบอลวางแผนให้แฟนๆได้ไปอ่านกันนะครับ โดยตัวเกมนี้จะเป็นแนวเกม shoot 'em up หรือแนวยานยิงนะครับ ที่เราจะได้รับบทเป็นซุนโกคูเด็กชายมีหาง ที่ออกเดินทางด้วยเมฆสีทองเพื่อตามหาลูกแก้วมังกร ด้วยเกมจะมีอาวุธเป็นกระบองวิเศษกับพลังคลื่นเต่าในการกำจัดศัตรูที่เป็นเหล่าสัตว์ต่างๆที่มาขัดขวาง ซึ่งตลอดทั้งเกมนะครับก็จะมีอยู่แค่เท่านี้เท่านั้นนะครับ แต่ในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่แฟนๆผิดหวังมากที่สุดในตอนนั้นนะครับก็คือตัวเกมนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหน้าปกเลยนะครับดราก้อนบอลเชินรอนโนนาโซคราวนี้เราก็มาดูเกมดราก้อนบอลที่เป็นแนวแอคชั่นมุมมองด้านบนกันบ้างนะครับ แบบเกม The Legend of Zelda ของ Nintendo กันบ้างนะครับ ที่คราวนี้นะครับตัวเกมจะอ้างอิงตัวละครฉากและเนื้อหาในช่วงต้นของการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับ มาใส่ในตัวเกมนี้ได้อย่างลงตัว และเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นซุนโกคูเด็กชายมีหางเพื่อออกเดินทางตามหาดราก้อนบอลตัวเกมจะเป็นแนวเดินหน้าลุยศัตรูในฉากต่างๆ แต่เกมก็ใส่เนื้อเรื่องตามแบบการ์ตูนลงไปด้วยนะครับ เรียกว่าทำออกมาได้ดีจนถูกใจแฟนๆในยุคนั้นกันเลยทีเดียวนะครับดราก้อนบอลไดมาโอฟากัสสุเพียงแค่เห็นหน้าปกของเกม เชื่อว่าคนที่เคยอ่านการ์ตูนหรือว่าดูการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลก็คงจะทราบทันทีว่าช่วงนี้ของการ์ตูนดราก้อนบอลจะเข้าสู่เนื้อหาของการ์ตูนการต่อสู้ที่จริงจังขึ้น กับการมาถึงของราชาปีศาจพิกโกโรและในวิดีโอเกมนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่คราวนี้นะครับตัวเกมจะเปลี่ยนจากแนวแอคชั่นที่มีอยู่มากมายในตลาดยุคนั้นนะครับมาเป็นแนว อาร์ พี จี Card Battle ที่ตัวเกมจะให้เราเดินไปตามจุดต่างๆของแผนที่ที่เมื่อมาถึงจุดที่มีเรื่องราวให้เราได้เล่น ตัวเกมก็จะดำเนินเรื่องราวตามในการ์ตูนตั้งแต่เริ่มเรื่องจนจบตอนที่ราชาปีศาจพิกโกโร ตัวเกมนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นการเลือกคำสั่งในการใช้การ์ดการต่อสู้ที่นับว่าเป็นการสวนกระแสในยุคนั้นมากๆเลยนะครับ ดราก้อนบอลทีโกคูเดนหลังจากความสำเร็จของดราก้อนบอลเชิญรอนโนนาโซ และดราก้อนบอลไดมาโอทูนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางบันไดก็ได้เขียนเกมที่สามของตัวเองออกมาในชื่อ ดราก้อนบอลทีโกคูเดนที่ยังคงใช้รูปแบบแนวเกม อาร์ พี จี และการ์ด battle ที่ใช้การเปิดการ์ดเพื่อสั่งการโจมตีต่างๆซึ่งเริ่มต้นเรื่องราวตั้งแต่โกคูยังเด็กไปจนถึงช่วงที่โกคูไปฝึกกับพระเจ้าจนกลายเป็นหนุ่มที่ต้องมาต่อสู้กับลูกชายคนเดียวของราชาปีศาจปิโกโรตามในเนื้อเรื่องของการ์ตูนคราวนี้นะครับตัวเกมได้พัฒนาต่อยอดระบบการเล่นให้ดีขึ้นรวมถึงการ์ดต่างๆที่มีมากขึ้นและกราฟิกที่ทำได้สวยออกมากับสองภาคก่อนนะครับ แต่ตัวเกมก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมในบ้านเราจนมาถึงภาคต่อของ Dragon Ball Z คโยชุไซย่าก็ต้องเรียกว่าเป็นภาคที่สี่ของเกมแนว อาร์ พี จี Card Battle ที่สานต่อระบบมาจากสองภาคก่อนหน้านี้นะครับกับเกม Dragon Ball Z คโยชุไซย่าที่คราวนี้นะครับเรื่องราวจะถูกสร้างจากการ์ตูนในช่วงที่ราดิชพี่ชายแท้ๆของโงกุลมายังโลกเพื่อตามหาดราก้อนบอลกับการเปิดเผยชาติกำเนิดที่แท้จริงของโกคูว่าคือชาวไซย่าเผ่าพันธุ์นักรบที่ทำลายล้างดวงดาวต่างๆตัวเกมภาคนี้นะครับก็จะเป็นการหยิบตัวระบบของสองภาคก่อนหน้านี้มาพัฒนาขึ้นไปอีกและเปลี่ยนจากการเดินเรื่องแบบกระดานมาเป็นฉากใหญ่ๆเพื่อให้ผู้เล่นได้ออกค้นหาเรื่องราวและระบบต่อสู้ยังอ้างอิงจากการใช้การ์ดต่อสู้อยู่ตัวเกมยังมีกราฟิกที่สวยงามมีฉากต่อสู้ที่ทำมาได้ดีเหมือนกับการ์ตูนนะครับและภาคนี้นะครับก็ยังเป็นภาคแรกๆที่ได้รับความนิยมในบ้านเราด้วยนะครับ Dragon Ball แซด ทู เกกิชินฟรีเซอร์ในขณะที่เกมการ์ตูนเรื่องอื่นๆในสมัยนั้นจะเป็นแนวเกมแอคชั่นเดินหน้าอัดศัตรูในฉากไปเรื่อยๆนะครับแต่เกมซีรีส์ Dragon Ball ยังคงอินอยู่กับรูปแบบเกมเดิมๆนะครับนั่นก็คือแนวเกม อาร์ พี จี Card Battle ที่ตัวเกมนะครับแทบจะไม่ได้พัฒนาระบบการเล่นอะไรเลยแต่จะไปเน้นทางกราฟิกนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆรวมถึงความสนุกเร้าใจของฉากการต่อสู้กับการเลือกการ์ดที่เราจะได้เห็นท่าสวยๆแบบในการ์ตูนที่ Dragon Ball แซด ทู เกกิชินฟรีเซอร์ในภาคนี้ก็ทำให้แฟนๆไม่ผิดหวังเลยนะครับกับเรื่องราวที่พัฒนาไปถึงการต่อสู้กับวายร้ายระดับจักรวาลอย่างฟรีเซอร์ที่ถ้าให้มีการจัดอันดับเครื่องฟามิคอมต้องมีเกมนี้ติดอันดับในใจของหลายๆท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับ Dragon Ball Z Super Saiyan Densetsu คราวนี้นะครับมาที่เกมบนเครื่อง Super Famicom กันบ้างกับเกม Dragon Ball Z Super Saiyan Densetsu ที่เป็นการนำเกม โกคูเดนซีรีส์ Dragon Ball Z คโยชุไซย่าและเกม Dragon Ball Z ทู เกกิชินฟรีเซอร์มารีเมคทำใหม่ทั้งหมดโดยเปลี่ยนกราฟิกจากภาพในยุคฟามิคอมมาเปลี่ยนภาพสีสันตามแบบในการ์ตูนที่ทำออกมาได้เหมาะแก่การสะสมของแฟนๆแถมยังเติมเรื่องราวที่เคยมีในเกมยุคนั้นกับระบบการเล่นที่ถูกพัฒนาขึ้นและยังมีเกมใหม่ๆที่เพิ่มเติมมาเฉพาะฉบับนี้อีกด้วยเรียกว่าซื้อมาทีเดียวก็คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับตลับนี้ Dragon Ball Z Super Butoden เมื่อมาถึงจุดอิ่มตัวกับเกมแนว อาร์ พี จี Card Battle ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับตัวเกมซีรีส์ Dragon Ball ก็เริ่มค้นหาแนวทางใหม่ให้กับตัวเองกับเกมแนว Fighting ต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ได้หยิบเรื่องราวของมนุษย์ดัดแปลงมาจนถึงเซลล์กับตัวละครมากมายที่ให้เรามาต่อสู้กันในฉากขนาดใหญ่ที่สามารถบินไปในฉากพร้อมกับทำการปล่อยพลังตามแบบในการ์ตูนโดยการกดคำสั่งแบบเกมต่อสู้ในยุคนั้นที่ได้รับความนิยมและเมื่อตัวละครอยู่ห่างกันเกมก็จะถูกตัดออกเป็นสองหน้าจอทำให้เราได้เห็นตัวละครของอีกฝ่ายตัวเกมค่อนข้างได้รับความนิยมมากเลยนะครับในช่วงยุคนั้น Dragon Ball Z Buyu Retsuden เกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมในซีรีส์ Dragon Ball ที่ถูกพัฒนาต่อยอดจากเกม Dragon Ball Z Super Butoden ที่ลงบนเครื่อง Mega Drive ที่ในยุคนั้นนะครับตัวเครื่อง Mega Drive จะให้ภาพกราฟิกที่สวยกว่าเครื่อง Super Famicom ผลที่ได้ก็คือตัวเกมแนวต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบระบบการเล่นที่ยังคงอ้างอิงมาจากภาคที่แล้วแต่เพิ่มเติมการเคลื่อนไหวและท่วงท่าให้สวยงามยิ่งขึ้นแถมยังมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครหลายตัวให้ต่างกับภาคเดิมจนคนที่มีเครื่อง Mega Drive ในยุคนั้นต่างก็ต้องมีเกมนี้ไว้ติดบ้านกันทุกคนเลยนะครับ ซุปเปอร์โกคูเดนกากุไซเฮจากข้อมูลนะครับเลยบอกว่าเกมนี้ก็คือเกมดราก้อนบอลเกมสุดท้ายที่ถูกพัฒนาลงบนเครื่อง Super Famicom ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับที่คราวนี้นะครับตัวเกมได้เปลี่ยนมาเป็นแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่เล่าเรื่องราวของโกคูตั้งแต่ศึกพิกโกโรมาจนถึงในช่วงโกคูตอนโตเรื่อยไปจนถึงช่วงต่อสู้กับฟรีเซอร์ที่ใช้การดำเนินเรื่องตามการ์ตูนโดยเรานะครับจะต้องเลือกตอบคำถามเพื่อเลือกเส้นทางในเกมจนเมื่อเข้าฉากต่อสู้นะครับเราจะกดใช้ท่าต่างๆและเลือกใช้คำสั่งที่เหมือนเป็นการลองเส้นทางใหม่ๆให้กับเกมดราก้อนบอลที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเมื่อเทียบกับเกมแนวต่อสู้ที่เคยออกมานะครับ Dragon Ball Z
เดอะลีเจนด์
ก็กระโดดมากันที่เครื่อง PlayStation วัน กันบ้างนะครับ กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของซีรีส์ Dragon Ball ที่คราวนี้ตัวเกมจะไม่ได้มาในรูปแบบการต่อสู้ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ หรือแนวการ์ดเกมอย่างเก่าแต่อย่างใด แต่เป็นเกมแนว fighting ที่ไม่ใช่แบบให้ตัวละครมาต่อสู้กันแบบในเกมต่อสู้อื่นๆนะครับ แต่ตัวเกมจะให้เราต่อสู้กันแบบในการ์ตูน Dragon Ball ในเกม Dragon Ball Z ไอไดนารุ Dragon Ball เดนเซสึที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละครตามช่วงเวลานั้นตามในการ์ตูน กับระบบการเล่นที่เน้นรุมอัดกันอย่างรวดเร็วในฉากขนาดใหญ่ กับการใส่คำสั่งที่คนเล่นต้องคิดเร็วกดเร็ว เพราะว่าศัตรูนะครับสามารถโต้ตอบเราถ้าหากว่าเราคิดนานหรือว่ามัวแต่คิดหรือว่าจะกดปุ่มอะไร ตัวเกมนี้นะครับจะเน้นความเร็วในการเล่นแถมกราฟิกก็ยังสวยงาม แม้ว่าจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ แต่เกมนี้ก็ได้รับความนิยมในกลุ่มเด็กหนวดในยุค PlayStation ในบ้านเรามากๆเลยนะครับ Dragon Ball จี ที Final Bout นอกจากเกม Dragon Ball Z ไอไดนารุ Dragon Ball Densetsu ที่แฟนๆชื่นชอบในยุค PlayStation วัน นะครับ ก็มีเกมอย่าง Dragon Ball จี ที Final Bout อีกหนึ่งเกมที่แฟนๆในยุคนั้นนะครับ ต่างก็จดจำและหลงรักในความสนุกกับเกมแนวต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ใช้ตัวละครจากภาค Dragon Ball จี ที มาเป็นตัวละครหลักกับกราฟิกที่เป็น สาม มิติ สมบูรณ์แบบที่มาพร้อมกับระบบการเล่นและควบคุมที่ดี จนทำให้คนที่เล่นเกมในยุคนั้นนะครับ ต่างก็จดจำความสนุกของเกมภาคนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ ที่ในต่างประเทศนะครับอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่ในบ้านเรานะครับเกมนี้ก็ถือเป็นเกมที่ว่าแฟนๆดราก้อนบอลในยุคนั้นก็ถือว่าชื่นชอบกันมากเลยทีเดียวนะครับ Dragon Ball Z Saga เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดพัฒนาหรือว่าหาจุดที่ควรจะเป็นของเกมซีรีส์ Dragon Ball ก็ได้ เพราะว่าตั้งแต่ที่เกม Dragon Ball Z Saga ออกมา ก็เหมือนเป็นการชี้ทางสว่างให้ทีมพัฒนารู้ว่าควรเดินหน้าสร้างแนวเกมไปในทิศทางไหน กับเกมแนว Action Adventure ในฉากที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละครต่างๆในช่วงเวลานั้นที่ใช้การดำเนินเนื้อเรื่องตามการ์ตูน ตั้งแต่ช่วงเวจิต้าบุกโลก ยาวไปจนถึงเซลล์ กับการต่อสู้ที่อ้างอิงรูปแบบการเล่นมาจากเกม Dragon Ball Z ไอไดมารุ Dragon Ball Densetsu ที่เพิ่มเติมกราฟิกให้สวยงามขึ้น ลดความเร็วในการใช้คำสั่งหรือควบคุม ใครที่คิดไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงเกม Dragon Ball Z Kakarot ผสมเกม Dragon Ball Z Xenoverse นะครับ ที่เล่นตามเนื้อเรื่องตรงตามการ์ตูนเท่านั้นนะครับ ตัวเกมจะวางจำหน่ายบน PlayStation ทู ใครที่เป็นสายสะสมแผ่นก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ Dragon Ball Z Infinity War ถ้าจะถามว่าเกมต่อสู้ไหนที่มีตัวละครเยอะที่สุดก็ต้องมีเกม Dragon Ball Z Infinity World บนเครื่อง PlayStation ทู รวมอยู่ในนั้นด้วยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้คือเกมการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งที่มีเหล่าตัวละครในซีรีส์เรื่อง Dragon Ball อัดแน่นกันถึง สี่สิบสอง ตัวละครให้เราเลือกหยิบมาต่อสู้กันในฉากขนาดใหญ่ ในรูปแบบกราฟิก สาม มิติที่สวยงาม ที่เราสามารถบินไปในฉาก แต่คราวนี้นะครับ เกมจะไม่ตัดแบ่งฉากเป็นสองฉากเมื่อเราออกไปอยู่คนละที่นะครับ แต่จะเป็นการขยายฉากให้กว้างและทำให้ตัวละครเล็กลง ที่ทำให้การเล่นลื่นและต่อเนื่องขึ้นกว่าเดิมนะครับ จนหลายคนยกให้เกม Dragon Ball Z Infinity World เป็นเกม Dragon Ball ที่ดีที่สุดบนเครื่อง PlayStation ทู กันเลยทีเดียวนะครับ Super Dragon Ball Z จากข้อมูลนะครับได้บอกว่าเกม Super Dragon Ball Z นี้นะครับได้ถูกสร้างและพัฒนาโดยอาจารย์อากิระโทริยามะและทีมงานพัฒนาที่มีฝีมืออย่าง Craft and Mindstar ที่นำโดยโนริทากะ ฟุนามิสุอดีตทีมพัฒนาที่เคยมีผลงานเกมต่อสู้ของ Capcom มาแล้วอย่าง Street Fighter และซีรีส์ Darkstalkers ที่รับประกันความสนุกของเกมที่เป็นเกมแนวต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งด้วยกราฟิกสามมิติที่สิ่งต่างๆในฉากนะครับสามารถที่จะเอามาพังได้ตัวเกมนะครับเล่นแล้วได้อารมณ์มากเลยนะครับไม่แพ้เกม Dragon Ball Z Infinity World กันเลยทีเดียวแต่ที่จะด้อยกว่าก็ตรงที่ตัวละครน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่เกมนี้นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกม Dragon Ball ที่แฟนๆในยุคนั้นชื่นชอบกันมากเลยทีเดียว Dragon Ball Z Dokkan Battle มาที่เกมบนมือถือกันบ้างนะครับเกมที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปโหลดมาเล่นกันนะครับ กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างเกมแนวบอร์ดเกมเข้ากับแนวการ์ดเกมได้อย่างลงตัวนะครับในเกมจะมีการ์ดตัวละครต่างๆที่ไม่มีในการ์ตูนนะครับให้ได้หามาสะสมเพื่อจัดเป็นทีมของตัวเองนะครับแต่ในบางครั้งนะครับก็จะมีการ์ดพิเศษที่จะมาแจกในช่วงต่างๆเช่นกันแต่ในบางครั้งนะครับก็จะมีการ์ดพิเศษที่จะเข้ามาแจกในช่วงนั้นๆเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับตัวเกมนะครับเล่นง่ายไม่ซับซ้อนแถมยังโหลดฟรีคนที่เป็นแฟนดราก้อนบอลก็ควรไปหาโหลดมาเล่นกันนะครับ Dragon Ball Xenoverse อีกหนึ่งเกมซีรีส์ Dragon Ball นะครับที่เราอยากให้ทุกคนได้ไปหามาเล่นกันกับเกม Dragon Ball Xenoverse ทั้งสองภาคเลยนะครับที่ตัวเกมจะให้เราเป็นหนึ่งในผู้ควบคุมกาลเวลากับตัวร้ายที่พยายามจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในเรื่องดราก้อนบอลจนผิดเพี้ยนเราจึงต้องไปร่วมมือกับตัวละครในช่วงเวลานั้นๆเพื่อต่อสู้ให้เรื่องราวมันจบลงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับโดยสิ่งที่ดีงามของเกมนี้นะครับนั่นก็คือกราฟิกและระบบการเล่นที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามเหมือนเรากำลังดูการ์ตูนกันเลยทีเดียวนะครับพอตลอดทั้งเกมจะคัดเอาช่วงเวลาต่างๆที่สำคัญสำคัญของเรื่องดราก้อนบอลมาให้เราได้เล่นกันเลยนะครับแถมระบบการต่อสู้ก็ทำออกมาได้ดีสนุกสะใจใครที่อยากหาเกมที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนดราก้อนบอลก็ไม่ควรพลาดกับเกมนี้เลยนะครับ Dragon Ball FighterZ คราวนี้นะครับจะเป็นเกมกราฟิกแบบสองมิติที่แสดงภาพเหมือนในการ์ตูนที่เราเคยดูกันมาเลยนะครับกับการต่อสู้แบบทีมสามคนที่สามารถเปลี่ยนตัวละครไปมาได้ในระหว่างการต่อสู้ตัวเกมนะครับจัดเต็มเรื่องตัวละครมากันเกือบทั้งซีรีส์ Dragon Ball เลยนะครับตัวเกมนะครับเน้นการกดปุ่มรัวๆผสมการทำท่าแบบเกมต่อสู้และท่าพลังต่างๆก็ทำออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่และสมกับเกมต่อสู้ของเกมต่อสู้ที่มีความรวดเร็วและยังมี ดี แอล ซี ของตัวละครให้เราได้มาซื้อเรื่อยๆเลยนะครับจากล่าสุดนะครับโกคูของเราก็เปลี่ยนร่างเป็น Ultra Instinct ผมออกเสียงเงินเงินเทาๆนะครับและถ้าเกิดเราเบื่อนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆคนอื่นได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าซื้อมาเล่นไม่เบื่อกันเลยทีเดียวเลยนะครับสำหรับเกมนี้ Super Dragon Ball Heroes World Mission มาต่อกันที่เครื่อง พี ซี และ Nintendo Switch กันบ้างนะครับกับเกม Super Dragon Ball Heroes World Mission ที่คราวนี้นะครับจะมาในรูปแบบของการ์ดเกมที่เป็นแบบการ์ดเกมที่เล่นบนกระดาษซึ่งใช้ตัวละครและท่าทางต่างๆจากซีรีส์ Dragon Ball ที่เราจะจัดชุดการ์ดที่มีกติกาในการเล่นและต้องศึกษาเล็กน้อยนะครับถึงวิธีการเล่นตัวเกมนะครับจะให้เราได้เดินไปมาในฉากขนาดใหญ่เพื่อชวนคนอื่นนะครับมาเล่นการ์ดกันตัวเกมนี้นะครับนอกจากจะวางการ์ดแบบเกมการ์ดทั่วไปแล้วตัวเกมยังตัดเข้าฉากต่อสู้อย่างสวยงามในการต่อสู้ที่วัดพลังของการ์ดนั้นๆด้วยนะครับใครที่มีเครื่อง Nintendo Switch ก็ควรไปหามาลองเล่นกันดูนะครับตัวเกมนี้นะครับก็มีระบบออนไลน์ให้ไปแข่งกับผู้เล่นอื่นๆด้วยนะครับ Dragon Ball Z Kakarot ปิดท้ายกับเกมซีรีส์ Dragon Ball ที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะครับอย่างเกม Dragon Ball Z Kakarot เกมภาคล่าสุดในซีรีส์ Dragon Ball นะครับที่ทำออกมาเอาใจแฟนๆที่รักในการ์ตูนเรื่องนี้ที่ตัวเกมนะครับจะดำเนินเรื่องตั้งแต่ช่วงที่ราดิสมาบุกโลกกับแนวเกม Open World ที่ให้เราสามารถบินไปตามสถานที่ต่างๆได้อย่างอิสระกับเรื่องราวต่างๆที่ตรงกับในเนื้อเรื่องของการ์ตูนแถมเนื้อเรื่องเสริมที่ถูกทำออกมาได้อย่างดีกราฟิกระบบการเล่นและการควบคุมก็ไม่ยุ่งยากใครที่เคยเล่นเกมซีรีส์ Dragon Ball มาก่อนก็จะเข้าใจระบบทันทีเลยนะครับตัวเกมนะครับก็จะรองรับระบบซับไทยด้วยนะครับก็จะทำให้เราอินไปกับการเล่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับใครที่เป็นแฟนการ์ตูน Dragon Ball บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับเกมนี้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ เกม Dragon Ball ที่ควรไปหามาเล่นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย